นี่คือถนนสุทธิสารครับ ดูสิครับถนนสุทธิสารคืนนี้เป็นคืนวันอาทิตย์นะครับ เช้าวันจันทร์ตรงกับวันเฉลิมฉลองวันแม่นะครับ ถนนหนทางก็จะเงียบๆนะครับ นี่คือถนนสุทธิสารนะครับย่านอินทามระครับ คืนนี้เป็นคืนวันที่ 11 สิงหาคม 2567 ครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันแม่แห่งชาตินะครับ 12 สิงหาคมครับ นะครับ สังเกตดูถนนหนทางค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับ นี่ครับ นี่โรงแรมก็เปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับ โรงแรมอยู่ติดกับถนนสุทธิสารเลยครับนี่ เปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับนี่ครับมาดู นี่คือ นี่ครับราคาค่าเช่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูปลาสวยงามข้างในครับ นี่ครับ นี่คือปลาเผือก ทับทิมเผือกครับสวยงามนะครับ ตัวนี้ชักแปลกๆนะครับ ตัวที่มาอยู่หลังนี่รู้สึกสีมันจะแปลกๆไปนะครับ ป่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ สังเกตดูมันจะ จากเมื่อก่อนสีมันจะดำสนิทนะครับแต่ตอนนี้รู้สึก สีจะซีดๆครับ ป่วยหรือเปล่าครับน้อง ขอให้เจ้ารอดปลอดภัยนะเจ้าสีดำดูสังเกตดูสีมันจะ และตามันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ขอให้รอดปลอดภัยนะ นี่ตัวนี้ก็เริ่มซนแล้วนี่ อยากเล่นลูกอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น สีมันเปลี่ยนไปนะครับ โอ้ไปนั่นเลย จะตายอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ เนี่ยครับสีมันจะเปลี่ยนไปแล้ว รอดปลอดภัยนะ ซน ไอ้ซนแต่น่ารักนี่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 ละละซนแต่น่ารักครับ ซนแต่น่ารักครับตัวนี้ซนครับ ซน ซนแต่น่ารักบ๊ายบายโอ้โหซน ทั้งดื้อทั้งดุครับตัวนี้ดื้อดุดื้อดื้อดุครับดื้อสวยดุครับ พอแล้วครับ นี่ดูสิครับมันดื้อครับดุด้วยครับ เอาละให้ดูแค่นี้เลยครับ บ๊ายบายสวัสดีครับตัวดื้อ ดื้อแสนซน ดูดิมัน ดูนะ นั่นทำปากมันไปละดื้อจัง